กฎเดียวของวันนี้ต้องทำตามที่ FC สั่ง พวกเราถูกสั่งให้ตามหาของบางอย่าง
นี่คือภารกิจจาก FC เราจะต้องตามหาการ์ด Sunsu Bus
โหพวกเรามีเวลา1 ชั่วโมงในการตามหา ขวาร้ายซ้ายดีเอาทางนี้แล้วกัน ไปใครหาเจอก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ
ส่วนแพลวจะเล่นเกมแบบฉลาด แพลวหาข้อมูลรถที่จะเจอมาแล้ว
ทีแรกพุทธมาตามหาที่เซเว่นแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะมันมีแต่ซันสูธรรมดา ไม่มีใครเตือนพุทธเลยว่ามันหายากขนาดนี้ ฮัลโหลพี่มา2เซเว่นแล้วเจอบ้างปะ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยเหรอ
แพลวก็ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนทุกช่องทาง หาโคตรยากเลย
เหมือนวันนี้พุทธจะซวยจังหวะพลาดไปนิดเดียว
เออตอนนี้ของหมดแล้ว
ของหมด
แพลวตามหาจนทั่วเลยทุกคน ตากแดดขนาดนี้ขอแวะซื้อวิซีสองคู่ก่อนเลย แล้วไปหาต่อ
พุทธเจอแล้วทุกคนทางเซเว่นมี3ห่อตามหายากหาเย็นเหลือเกินแทบจะพลิกเป็นดินหา
เหมือนฟ้าจะเข้าข้างแพลวแล้วทุกคน แพลวเจอที่เซเว่นนี้ FC ขอ challenge ให้มันง่ายบ้างสักครั้งได้ไหม เร็ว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 
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว มาลุ้นซิเราจะได้การ์ดอะไร ภาพเซต
พวกเราอาจจะหาภาพแน็กไม่เจอแต่หาซันสูเจอก็บุญแล้ว
ใครอยากให้เราทำภารกิจอะไร คอมเมนต์มา